สาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมัน เฮฮา
ฮาลีฮัลโหลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีฟประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เราสองคนก็จะออกไปขายของกันค่ะ ไอ้บ่าวก็ขับรถอยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู ข้างนอกนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะวันนี้สถานการณ์ไอ้
Hallihallo, guten Morgen, สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันนะคะ ด้านนอกก็จะเต็มไปด้วยหิมะเนาะจ้ะเนาะนี่ ตอนนี้-5 องศานะคะ ด้านนอกก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างหน้ามันยังทำความสะอาดไม่ได้เนาะ เพราะว่ายังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ก็จะเห็นไม่ชัดเนาะ เนี่ย ก็จะมีแต่หิมะเลยเนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังมาเอารถฟู้ดทรัคเนาะทุกคน เต็มไปด้วยหิมะเลยนะจ๊ะ <laughs> มาดูน้องต้นไม้ของเรานะคะ <laughs> หิมะทำน้อง ต้องค้นหาน้องก่อนนะ <laughs> แต่น้องไม่ตายนะคะ น้องปลอดภัย อุ้ย โอ้เย็นเย็นเย็นหิมะกัดมือนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมา ได้ถุงมือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป <laughs> เอาต้นไม้ต่อนะ โอ้ย แต่น้องก็ปลอดภัยเนาะ โอ้ยโอ้ย ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกหนึ่ง มาถึงตลาดแล้วนะคะ วันนี้พ่อค้าผักมาแล้วเนาะจ๊ะเนาะ Der liegt Auto in Hinten. โอ้ อาอย่า มาถึงที่ทำงานนะคะ หิมะก็ตกแล้วเนาะ น้ำมันเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนดูสิ มันขยับไม่ได้เลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวลองเปิดอัน ไฮซุง ลองเปิดเครื่องทำความอุ่นเนาะค่ะ ให้ใช้งานได้เนาะ นี่ แข็งหมดเลยนะคะ ทั้งสามอันเลยเนาะ อุปสรรคด่านแรกที่เราเจอนะคะ ในช่วงหน้าหนาวช่วงหิมะตกติดลบเนาะ โอ้ทุกคนไม่น่าเชื่อวันนี้จะมีลูกค้ามาเร็วมากเลยนะคะ สาวยอเพิ่งวางเนาะ <laughs> โอ้ยเซ็นมือเซ็นหมดเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาเธอเดี่ยวเลยเนาะ เพิ่ง อันนี้ก็ มื้อนี้ไซส์3เต่าเลยนะคะ <laughs> ไซส์3เต่าเลย โอ้ย เพิ่งลงลูกค้าเนาะค่ะ เหงื่อจนออกแตกสดๆท่ามกลางหิมะนะคะ หิมะก็กำลังตกเนาะแต่ข้างในร้อนมากนะคะ ตอนนี้น้ำก็ใช้ได้แล้วเนาะ อันนี้กะสาวยอกะเฮ็ด แกงแดงไว้เนาะค่ะเนาะเวลาลูกค้ามากะตักแล้วกะ อุ่นกับผักเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าขายบ่หมดกะ มื้ออื่น นั้นเฮ็ดงานเสาร์เนาะวันเสาร์ แต่คิดว่าสิหมดอยู่ดอกเพราะว่ามันนิดเดียวไง โอ้ย มึงเพิ่งมีเวลาว่างเนาะค่ะ <laughs> เพิ่งว่าง เดี๋ยว ตอนนี้น้ำใช้ได้แล้วก็สิหั่นไก่ไว้อัน มื้อสำหรับพรุ่งนี้เนาะ ดูด้านนอกนะคะ บ่มีเวลาตั้งอันโทรศัพท์อัน ให้เบิ่งตอนเฮ็ดกับข้าวเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แต่ก็ถือว่า ตอนเที่ยงนะคะ คือลูกค้ามาตั้งแต่ 11 โมงเนาะเอ้ยตั้งแต่ 10 โมงครึ่งอะ ก็คือได้ใช้น้ำได้ซื้อน้ำมาใช้เอาเนาะค่ะเนี่ยเวลาลูกค้าสั่งผัดไทย ซื้อน้ำขวดมาใช้ตอนนี้ก็คือ มันเริ่มน้ำก็เริ่มใช้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ได้อัน แก้สถานการณ์เอาเนาะ <laughs> พอมันติดลบเนาะมันก็ใช้บ่ได้เนาะน้ำ บัดทีนี้เราก็ เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ย ปีอันนี้เข้าเดือนที่8เดือนที่9แล้ว8เนาะ8จะเข้า9โอ้ย น้องใหม่ก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่เนาะ1 ถึง 2 ปีนี้ยังถือว่าเป็นน้องใหม่นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงเรียนรู้เนาะอย่างมื้อนี้สาวยกก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์คือ หิมะนะคะ หิมะตก <laughs> ติดอากาศติดลบ แล้วก็อันเฮ็ดให้อัน น้ำมันแข็งเนาะ การทำงานก็จะแบบติดขัดหน่อยนะคะเนี่ย ด้านนอกไอ้บ่าวก็กำลังเคลียร์นะคะกำลังปัดด้านนอกเนาะเพราะว่าเวลาลูกค้าย่างขึ้นมาก็คือ ถ้าลูก บ่ให้ลูกค้าอันสไลด์นะเขาให้ก็บ่ให้ลูกค้าลื่น <laughs> โอ้ย เดี๋ยวสายย่อขอกินข้าวก่อนเนอะทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยสิบ่ายโมงล่ะ ตั้งแต่เช้า มือเซ็นไปหมดเลย ขออภัยเด้อค่ะมัน มือมันเซ็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> หิวข้าว ตอนนี้ลูกค้าลงแล้วเนาะค่ะเนาะ
Was?
War das auch mit einer Tüte? Keine Tüte?
Keine Tüte. Aber ich habe einen Wagen dabei.
Nee, komm, wir packen dann gibt's eine neue. <laughs> Gönnen wir uns heute eine neue Tüte.
Oh, ich kriege eine neue Tüte, wie süß.
Das ist noch nicht verknittert, guck mal, das ist ganz klar hier.
Und dann 100% Bio.
Alles Bio, kann in die braune Tonne hinterher.
Ja, Wahnsinn.
Kann ich wahrscheinlich auch in die Blumen mit reinpacken.
Ja, aber das erst nach dem 5., 6. Mal, ne?
Das ist dann noch mehr, ja. Ja, ja. Und die ersten Löcher und Risse sich bilden, ne?
Die sind ja nachhaltig, das habe ich ja gelernt.
Ja, jetzt ist das mittig, genau. Ich gebe das mal so durch.
Super.
Dann guten Appetit.
Danke.
Schönes Wochenende. Tschüss.
Tschüss.
So.
Und ordentlich viel Soße, ne? Ich liebe die Soße.
Ja, ja, ja.
Ich bin Soßenliebhaberin. Die ist so lecker, die Soße.
So.
Ist lecker, ne? Ja.
Ja, die ist wirklich lecker.
Okay.
Okay, dann mach ich das. Oh ja, das ist ordentlich so. Das ist schon mal eine Suppe jetzt.
Viel.
<laughs> Eine Thai-Suppe ist das.
Wirklich viel.
Thai-Suppe, auch gut, alles gut.
Auch gut, ne? Guck mal, das schwimmt jetzt. Das ist gut, ne?
Ja, wunderbar.
Gucken, habe ich das noch gut ein? Ja, das sieht doch gut aus. Das sieht auch gerade. Ja, Mensch, gerade ist das auch.
<laughs> Fast gerade, ne?
Fast gerade. Ich habe die jetzt mal so nebeneinander gestellt. Geht sogar. Muss ich auch übereinander stellen.
Hier ist sehr warm.
Aber so passt das besser jetzt hier durch.
Passt ja unter das.
Ja, ja, Vorsicht.
Ja.
Vorsicht, ist schön heiß, ne?
So, das war wie viel?
Ein glatter Zehner sind wir wieder dabei.
Ja.
Ein glatter Zehner.
Ja.
Den wollen wir haben.
Jo, vielen Dank.
Ja, gerne. Ist das Wochenende ja wieder gerettet.
Ja, ne? Ist wieder lecker essen die nächsten Tage, ne?
Ja.
โอ้ย วันนี้ดีใจนะคะ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะทำแกงแดงไว้เลยเนาะค่ะเนาะ แกงแดงขายดีนะคะ หน้าร้อน เอ้ย หน้าหนาวแกงแดงขายดีเนาะ
Tschüss.
Tschüss. ลูกค้ามาอีกแล้วนะคะ สั่งแกงแดงไก่กับผัดเปรี้ยวหวานไก่เนาะค่ะ ยังไม่ได้ไปซื้อฮอตหม้อใหม่
So, möglichst gerade halten, ne? Ich habe jetzt mal ein bisschen aufräumen. Da ist viel Soße mit drin. Dann gib's mal so durch. Passt gut, okay. Jo, alles klar, danke. Dann guten Appetit. Tschüss.
โอ้ย <laughs> วันนี้คือได้เรื่อยๆนะคะ บ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็จะถ่ายเอาเป็นช่วงๆนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ หิมะก็ยังตกเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่บางลงเนาะ พ่อค้าขายน้ำผึ้งนะคะ ต้องยืนหนาวข้างนอกเนาะ ของเรายังดีนะคะ อยู่ข้างในเนาะ สีขาวโพลนไปหมดเลยนะจ๊ะเนาะ ก็กำลังจะมืดนะคะ แค่ 4 โมงเย็นเนาะ มืดเร็วเนาะ สาวยอก็จะเก็บเร็วคือกันนะคะ เพราะว่า มื้ออื่นก็เฮ็ดงานเนาะ ถ้าเกิดว่าค่ำมืดหลาย อยู่จนมืดหลายก็คือแบบอันตรายนะคะ เพราะว่าหิมะเนาะ เป็นเรายังใหม่อยู่นะคะ กับหิมะนี่เนาะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาขายของในช่วงหน้าหิมะเนาะจ๊ะ ก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะคะ ทยอยเก็บเนาะ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกานะคะ ร้านผักก็กำลังเก็บของเข้าตู้เย็นนะคะเนาะ <laughs> เราก็เลยออกมาท้าลมหนาวซะหน่อยนะคะ หิมะเต็มเลยเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> ท้าเสินเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึง <laughs> เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วนะคะ สู้เลยที่รัก
Ja, ja, gleich.
ดูหิมะเต็มเลยนะคะ เต็มถนนเลย พนักงานกวาดหิมะนะคะเนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ เดี๋ยวเราจะขอตัวเก็บของก่อนนะคะ ไอ้บ่าวกำลังปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ท้าลมหนาวมากเลยนะคะ ไม่ตายเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ เราก็กลับบ้านเร็วนะคะ วันนี้ หิมะก็ยังตกไม่หยุดเลยเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีบรรยากาศการขายของให้ชมมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่าขายดีนะคะ ก็เลยบ่มีเวลาตั้งกล้องเนาะ ลูกค้ามาเร็ว จังใดกะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye สวัสดีครับ Tschüss.
<laughs>